วันนี้นะฮะอยู่ในโครงการของ Vario นะครับเป็นบ้านแฝดก็รู้สึกดีใจนะฮะดีใจที่ได้เข้ามาชมนะครับปกติไม่ค่อยได้ไปชมโครงการหมู่บ้านที่ไหนนะครับวันนี้มาที่นี่แล้วก็ได้เห็นแบบบ้านใหม่ๆนะครับได้เห็นด้านบนในการออกแบบนะครับเพื่อผู้อยู่อาศัยที่มี ใช้ งานได้สะดวกสบายมากขึ้นก็นึกถึงตัวเองเหมือนกันว่า คือผมอยู่บ้านเก่ามานานมาก อยู่มาแบบจนไม่รู้ว่าตอนนี้โครงการหมู่บ้านและหมู่บ้านที่อื่นๆเนี่ย เขามีแบบบ้านมีสไตล์แล้วก็พื้นที่ใช้สอยการตกแต่งแล้วก็ความคิดเนี่ยนะก้าวไกลไปขนาดไหนเนื่องจากว่า การจะย้ายบ้านแต่ละหลังหรือว่าการจะซื้อบ้านนะครับนะสักหลังนึงเนี่ยโอ้โหมันไม่ใช่เรื่องเล่นๆเลย นะครับก็เลยได้เห็นนะครับโครงการใหม่ๆดีๆแบบนี้เกิดขึ้นนะครับมาที่ Vario นะฮะได้เห็นสไตล์แล้วก็ถามนะครับทางหมู่บ้านทางโครงการว่าอันนี้มันเรียกว่าสไตล์อะไรเขาก็บอกว่าเป็นสไตล์จากประเทศสวีเดน Swedish นะครับ เนื่องจากลักษณะเนี่ยอย่างห้องนอนเนี่ยนะฮะเป็นตัวห้องนอนที่ค่อนข้างจะ มีความแปลกหูแปลกตาเพดานสูงมากนะครับแต่ว่ามันรู้สึกเข้าไปแล้ว บ้านเราไม่อย่างนี้นะ บ้านเราทั่วไปเพดานก็จะเท่ากันไปหมดนะครับแต่ว่าโครงการที่เนี่ยอย่างห้องนอนใหญ่เนี่ยเพดานจะสูงทำให้รู้สึกเวลาพักผ่อนเวลานอนเวลาใช้ชีวิตจริงๆมันรู้สึก โล่งนะโปร่งสบาย ไม่อึดอัดนะด้วยความรู้สึกมันแบบมันชิล นะฮะและนอกจากนั้นห้องน้ำเนี่ยไม่ต้องแชร์ใคร นะครับห้องนอนใครก็ใช้ห้องนอนตัวห้องน้ำตัวเองไปเลยในตัวมี2ห้องนอนก็มี2ห้องน้ำนะครับนะฮะต่างไม่ต้องยุ่งกันสบาย มันมีการแยกเป็นสัดเป็นส่วนลงมาด้านล่างพื้นที่ใช้สอยเนี่ยก็ครบ นะฮะสำหรับครอบครัวนะครับ พ่อแม่ลูกนี่นะฮะโอ้โหกว้างขวางมากด้านข้างตอนนี้กำลังรู้สึกดีเนื่องจากว่าเป็นคนที่ชอบปลูกต้นไม้อย่างน้อยมันนะการมีบ้านนะครับและมีความสุขอย่างหนึ่งที่เราอาจจะไม่รู้ตัวเลยคือการมีต้นไม้ร่มรื่นเล็กๆมีสวนข้างบ้านด้านหน้าเนี่ยจอดรถได้2คัน นะครับแล้วเป็นคนชอบลักรถล้างรถเอง มีความสุข ถนนในหมู่บ้านเป็นถนนที่ดีมาก สามารถออกไปจ็อกกิ้งได้ไปเดินเล่นได้พาสุนัขไปจูงหรือว่าจะเดิน ออกกำลังกายเนี่ยผมว่า นะค่อนข้างจะ สงบ แล้วก็ดูปลอดภัย นะครับนั่นคือสิ่งที่ผมสัมผัสได้นะครับกับการมาที่โครงการ Vario นี่ครับ และนี่คือบ้านแฝด Harvest โครงการ Vario สุวรรณภูมิครับเป็นไงฮะทุกคน สวยงามมากเลยนะครับเหลือไม่กี่ยูนิตครับ และที่สำคัญที่สุดนะครับด้านหน้านะฮะติดกับสวนสาธารณะขนาด1ไร่ รีบมาเยี่ยมชมกันได้ที่โครงการ Vario สุวรรณภูมิครับ